สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณบุษกรสวัสดีค่ะคุณบุษยาและท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ
ค่ะ นี่หลายคนเขาฝากพี่ถามว่า เอ๊ะ ตอนนี้เนี่ยเอาถ้าย้อนกลับไปนะ ประชาธิปัตย์เที่ยวที่แล้ว
ฮัลโหล ฮัลโหล
การเป็นส
โอ้สัญญาณ วันนี้พี่อ้อมาทางซูมค่ะ
ได้ยินไหมคะ
พี่เดียอัด
ได้ยินไหมคะ
ฮัลโหล
สัญญาณอาจจะ ได้ยินไหมคะไม่งั้นให้ให้ทีมงานต่อใหม่
อ่ะสัญญาณพี่อ้อกลับมาแล้วค่ะ อ่ะ
อ่าสัญญาณพี่อยู่นะ
ได้ ค่ะ พี่อ้ออีกรอบนึงค่ะ
ค่ะ ถามว่า ค่ะ ถามว่าเที่ยวที่แล้วเนี่ย เลือกตั้งเนี่ย ประชาธิปัตย์ไม่มีสสกรุงเทพเลย
ค่ะ
ถือว่าเป็นงานช้างเลย อยู่ๆมาดามเดียเนี่ย ตัดสินใจลาออกจากพลังประชารัฐ แล้วก็มาอยู่กับประชาธิปัตย์แล้วจะมาทำ ต้องเรียกว่ามาทำ อ่า ทีมการเมืองกรุงเทพ ตรงนี้เนี่ย คือตอนนั้นทำไมถึงตัดสินใจอย่างนี้ หลายคนก็ฝากถามมาค่ะ
เอ่อต้องบอกก่อนนะคะว่าเอ่อเนื้อหาของการทำงานในพรรคประชาธิปัตย์คงอาจจะไม่ใช่เป็นประเด็นหลักนะคะที่เอ่อที่เป็นเหตุผลในการตัดสินใจอะค่ะเพราะว่าเอ่อจริงๆแล้วสำหรับตัวเดเองในฐานะถ้าเราสมัครเข้าไปเป็นสมาชิกพรรคเมื่อไหร่นั่นแปลว่าเราก็ต้องพร้อมรับทุกบทบาททุกหน้าที่ค่ะแต่ว่า
ค่ะ อืม
เหตุผลหลักที่ทำให้เดียตัดสินใจสมัครเข้าพรรคประชาธิปัตย์ก็คือ
ค่ะ
เดียศรัทธาในโครงสร้างของพรรคประชาธิปัตย์ในความเป็นสถาบันของพรรคค่ะที่ไม่มีเจ้าของแล้วก็
ค่ะ
ไม่มีการผูกขาดอำนาจหรือว่าการครอบงำอำนาจจากบุคคลใดบุคคลหนึ่งค่ะเราเห็นมาโดยตลอดว่าการทำงานของพรรคประชาธิปัตย์การโหวตมติใดๆการมีท่าทีใดๆออกมาจากพรรคนะคะก็จะผ่านกระบวนการอภิปรายจากสสภายในพรรคแล้วก็จะมีการลงคะแนนความเห็นเสียงส่วนใหญ่อะค่ะของพรรคเพื่อออกมาเป็นมติแล้วก็ท่าทีของพรรคค่ะ
ค่ะ แต่ตอนอยู่พลังประชารัฐจำได้ว่ามาดามเดียก็เคยมีเคสตอนนั้นก็คือโหวตสวน ทีนี้ประชาธิปัตย์เขาคุยเงื่อนไขนี้กับมาดามเดียไหมคะ
ค่ะ เออไม่ได้คุยเลยค่ะเพราะว่าเออมันก็เป็นการพูดคุยจริงๆหลักๆก็คงจะเป็นในแง่ของ
อือฮึ
บรรยากาศการทำงานภายในพรรคแล้วก็แนวทางอุดมการณ์ของพรรคจะยืนอยู่ตรงจุดไหนเป็นอย่างไรอะค่ะคงเป็นในเนื้อหาประมาณนี้มากกว่าค่ะอืมแต่ว่าในส่วนของมติพรรคอันนี้เดียก็ทราบนะคะโดยธรรมเนียมว่า
ค่ะ
พรรคการเมืองโดยส่วนใหญ่แน่นอนนะคะก็คงจะต้องมีมติพรรคให้ไปในแนวทางเดียวกันแต่ว่าสิ่งที่เดียเห็นในความชัดเจนซึ่งอันนี้หมายถึงว่าเราเห็นไม่ใช่เพราะจากการพูดคุยแต่ว่าเราเห็นในสิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์ทำมาโดยตลอดก็คือก็จะมีการถามนะคะความเห็นของสมาชิกมีการร่วมอภิปรายและที่สำคัญที่สุดก็คือจะมีการลงคะแนนเพื่อที่จะหาเสียงส่วนใหญ่อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่ออกมาเป็นมติของพรรคค่ะ
อืม
ค่ะ ก็คือสสเห็นเลยแหละว่าสสพรรคนี้เป็นตัวของตัวเอง ทุกคนพูดกันได้ ถกกันได้ อารมณ์ประมาณนั้นใช่ไหมคะ
จริงๆเราอาจจะยังเคยเห็น ในไอการ ร่วมประชุมสภาที่ผ่านมาที่สมาชิกพรรคเองของในพรรคประชาธิปัตย์นะคะก็น่าจะเป็นพรรคการเมืองพรรคแรกด้วยมั้งคะที่มีการโหวตไม่ไว้วางใจทางท่านหัวหน้าพรรคเองนะคะ
ไม่ตรงกัน <laughs> ใช่
แต่แต่นั้นแต่นั่นไม่ได้หมายถึงเดี๋ยวไม่ได้หมายถึงว่าเราจะทำอะไร
ค่ะ ค่ะ ไม่ได้หมายความว่าถูกนะ
นะหมายถึง
แต่หมายถึงว่ามองเห็นว่ามันได้ได้ได้อ่าให้สิทธิสมาชิกพูดง่าย
ถูกแต่ ค่ะ ค่ะใช่แต่คือหมายถึงว่าเราก็เห็นได้ชัดเจนว่าในความเป็นอิสระอะค่ะของสสแล้วก็
ๆค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือการที่สมาชิกแต่ละท่านมีจุดยืนอย่างไรอะค่ะในการทำงานในพรรคประชาธิปัตย์ว่าตรงนี้ที่พรรคเองเนี่ยก็คือให้คุณค่าค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เอาตรงๆมาถึงเนี่ย ก็พรรคก็ให้ต้อง
ฮัลโหล
โอ้สัญญาณพี่อ้อหายไปค่ะพี่เดียคะ
ค่ะ
อ่าก็พี่อ้ออาจจะ
เดี๋ยวนะคะ
กำลัง
มีสายแทรกเข้ามา กำลังงงว่ายังอยู่ไหมคะ
ยังอยู่ค่ะพี่อ้อยังอยู่ค่ะยังได้ยินค่ะ
ค่ะ
ค่ะ โจทย์ใหญ่ที่มารับคือการดูแลกรุงเทพเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ จะยังไงคะ เพราะว่าเที่ยวที่แล้วเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเป็นงานหนักแหละ เพราะเที่ยวที่แล้วเนี่ย สสในมือเนี่ย ต้องบอกเลยว่าไม่มีถูกไหมคะ
ค่ะ
ทีนี้ ทีนี้เนี่ย มาเนี่ยเข้ากับมาเริ่มใหม่นะ แล้วก็เขาก็ให้โจทย์มาดามเดียว่า
อืม
อ่า ก็คือมาช่วยงานใน ล่าสุดก็เห็นไปลงพื้นที่เป็นไงบ้างคะ เท่าที่ไปลงพื้นที่มาค่ะ
อืมต้องบอกว่ากระแสตอบรับในพื้นที่อะค่ะยังยังประชาชนยังให้การต้อนรับอะค่ะพรรคอย่างดีนะคะก็คือเดินลงไปเราก็เจอคนที่เป็นแฟนคลับของพรรคอะค่ะอย่างเหนียวแน่นจริงๆนะคะประชาชนที่เป็นแฟนคลับประชาธิปัตย์แล้วก็รวมถึงโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือประชาชนที่เขาชื่นชอบเป็นการส่วนตัวสำหรับผู้สมัครสสด้วยนะคะคุณชนินทร์รุ่งแสง ตรงนี้เดียคิดว่าหลังจากที่เราได้มีโอกาสไปสัมผัสแต่ว่าถึงแม้จะเป็นพื้นที่แรกอะค่ะแต่เราก็รู้สึกได้ถึงการให้การต้อนรับแล้วก็กระแส ความชื่นชอบของพรรคประชาธิปัตย์จากฐานเสียงเดิมที่ยังคงมีอยู่อะค่ะพี่อ้อ
ค่ะ
ค่ะแต่แน่นอนค่ะในการทำงานการทำงานการเมืองมันไม่ได้แปลว่าเราจะย่ำอยู่กับที่อยู่กับของเดิมนะคะมันก็จะต้องก้าวไปข้างหน้าแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เดียยังคงมั่นใจก็คือว่า
ค่ะ
คนกรุงเทพเองอะค่ะจริงๆแล้วเป็น ประชาชนที่เป็น active citizen ที่ติดตามข้อมูลข่าวสารโดยเฉพาะเรื่องงานการเมืองแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการที่จะเฟ้นหาตัวแทนไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ผู้ว่าราชการหรือว่าบุคลากรที่จะมาเป็นผู้นำให้กับ กรุงเทพเองเดี๋ยวว่า คนกรุงเทพทำทำการบ้านกับตรงนี้อะค่ะหนักแล้วก็ เปิดกว้างในการรับฟังข้อมูลซึ่งก็หวังว่าในการทำงานของเราในความตั้งใจนะคะแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือว่าจุดยืนแนวคิดอุดมการณ์ของเราก็จะเป็นอีกหนึ่งส่วนนะคะที่จะอยากจะให้คนกรุงเทพอะค่ะเปิดโอกาสในการที่จะรับฟังแล้วก็ได้มีโอกาสไปตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งในวันที่กากบาทเลือกตั้งค่ะ
ค่ะ แต่ในส่วนของมาดามเดียเนี่ยตอนนี้มาคนเดียวแหละ ทีนี้หลายคนก็ถามว่าอ้าวแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนที่อยู่ในกลุ่มดาวฤกษ์อะนะ จะจะมาทำงานด้วยกันไหมเพราะว่ามันก็เคยทำงานเข้าขากันมา ได้ได้มีการพูดคุยกันบ้างไหมคะ
เออจริงๆก็คงจะเป็นการพูดคุยตามปกติในฐานะเพื่อนนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นการชักชวนว่าเออเดียจะมาประชาธิปัตย์นะหรือว่าแล้วเพื่อนจะต้องอย่างไรเพราะว่าในความเป็นเพื่อนกันนะคะเดียว่าทุกคนสุดท้ายเราก็คงสิ่งแรกก็คือต้องปรารถนาดีซึ่งกันและกันแล้วเราก็ต้องเข้าใจก่อนว่าเพื่อนๆแต่ละคนเขาอาจจะมีบริบทสภาพแวดล้อมเงื่อนไขต่างๆที่มันแตกต่างกันไปนะคะเพราะฉะนั้นจุดที่เดียเลือกพรรคประชาธิปัตย์ก็ก็อาจจะไม่ได้แปลว่าเป็นจุด หมายถึงว่าเราจะต้องมีข้อเหมือนเหมือนกันทั้งหมดนะคะพี่อ้อค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็คืออยากให้เพื่อนได้ตัดสินใจในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเขาเองอะค่ะเดี๋ยวว่าอันนี้คือเรื่องหลักเพราะฉะนั้นก็ ในอนาคตถ้าท่านไหนจะอยู่กับพลังประชารัฐหรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรเดียก็คิดว่าคงเป็นการตัดสินใจเป็นรายบุคคลนั้นๆไปอะค่ะซึ่งเขาก็คงจะต้องตัดสินใจด้วยตัวเองแล้วเดียก็เคารพความคิดเห็นเชื่อว่าทุกท่านมีวิจารณญาณค่ะ
แต่ก็มีการพูดคุยกันอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็มีการพูดคุยในฐานะเพื่อนเราก็มีการเอ่อเหมือนก็ปรึกษาหารือเรื่องงานบ้างนะคะอย่างเมื่อช่วง
ค่ะ ค่ะ
สัปดาห์ที่แล้วไม่ใช่ค่ะสองสัปดาห์ที่แล้วนะคะเดียก็อย่างที่หนองจอกตรงบริเวณโซนลาดกระบังก็มีน้ำท่วมหนักอย่างเงี้ยค่ะเราก็ก็ลงไปช่วยกันทำงานนะคะเดียว่าคือมันคงไม่ได้เป็นประเด็นว่า เอ่อเราจะไปมองในประเด็นเรื่องของเป้าพรรคการเมืองแต่เดียคิดว่าอะไรที่เราในฐานะที่เราก็เคยทำงานตรงนี้มาก่อนเป็นอดีตสสมาก่อนอะไรที่มันเป็นประโยชน์กับประชาชนเป็นประโยชน์กับพื้นที่เดี๋ยวว่าอันนี้มันก็เป็นเรื่องของความร่วมมือที่เราก็ก็ทำงานร่วมกันนะคะโดยที่ไม่ได้เกี่ยงพรรคไม่ได้เกี่ยงสีค่ะ
อืม เท่าที่ทำงานเริ่มเพิ่งเริ่มทำเพิ่งเริ่มไปลุย เป็นไงคะ กับทางทีมงานเข้าขากันดีไหมคะ พี่องอาจเอ่ยดรเอเอ่ยค่ะ แล้วก็มีการจะ plan การทำงานยังไงบ้างคะหลังจากนี้ค่ะ
เออจริงๆต้องเรียนว่าคือตอนที่ไปที่พรรคอะค่ะก็ยังเป็นครั้งแรกอะค่ะนะคะที่ได้มีโอกาส
ค่ะ
กับทางพี่องอาจอะค่ะ เอ่อเดียก็คงจะหลังจากนี้ก็คงจะต้องเข้าไปพูดคุยแล้วก็จะต้องทำแผนนะคะเข้าไป
ค่ะ
หารือร่วมกับทางพี่องอาจอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่ค่ะในการนำทัพใหญ่ของกทมเองจริงๆก็ยังต้อง เป็นคงเป็นพี่องอาจนะคะคล้ามไพบูลย์ในการที่จะเป็นแม่ทัพนำหลักแล้วก็ส่วนตัวเดเองหรือว่าว่าทางดรเอเองก็คงจะเป็น เหมือนคนที่จะเข้าไปช่วยเสริมกันทำงานเพื่อให้มันมีความเข้มแข็งแล้วก็แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นมากกว่าค่ะ
ค่ะ แต่อย่างเดียมาก็กับบี้กระเป๋านะ
อืม
แบบทุกคนนี่แบบว่าคึกคักมาก
<laughs>
มาที่พักนี่แบบว่าออร่า ออร่าออกแบบทุกคน
ออร่าพุ่ง
แบบว่า อืม หลายคนก็ถามอยู่ แล้วก็มีคนถามว่า เอ๊ะ ตอนมานี่ถามจริงว่ามันมี เพราะเขาก็พูดกัน ยังพูดกันอยู่เรื่องของเงื่อนไขปาร์ตี้ลิสต์ต้องแบบหนึ่งในสิบ หนึ่งแบบต้นๆอะไรเงี้ย ถึงขั้นนั้นไหมคะ
โอ้ไม่ไม่เลยค่ะพี่อ้อเราเรียกว่าจริงๆ ถ้าคนที่เวลาอยู่ในแวดวงการเมืองหรือกระทั่งผู้ชมใช่ไหมคะประชาชนที่ได้ติดตามข้อมูลข่าวสารการเมืองเรียกว่าสิ่งหนึ่งอ่ะที่เรามักจะพูดกันอยู่เสมอก็คือคำว่าการเมืองไม่มีคำว่าแน่นอนนะคะพี่อ้อเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยอ่าในเรื่องของตำแหน่งปาร์ตี้ลิสต์เอ่ยอะไรเอ่ยอ่ะเดียวว่ามันจริงๆมันเป็นเรื่องอะไรที่คาดคะเนกะเกณฑ์กันอะไม่ได้หรอกค่ะสุดท้ายแล้วมันก็คงจะต้องไปว่ากันตรงจุดนั้นแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าตัวเราเองอ่ะก็คงจะต้องพิสูจน์ความสามารถอะค่ะให้กับทางพรรคให้กับทางสมาชิกแล้วก็คณะผู้บริหารน่ะมากกว่าว่าท่านอ่ะคือถ้าในวันที่ต้องตัดสินใจตำแหน่งปาร์ตี้ลิสต์เองเรา
อ่า ค่ะ อืม
ค่ะ
จะสามารถเป็นบุคลากรที่จะทำงานให้กับพรรคให้เกิดประโยชน์ได้จริงหรือเปล่าอะค่ะเรียกว่าโจทย์มันอยู่ที่ตรงนั้นมากกว่าค่ะ
อืม
อืม
อืม แต่ถ้าเราหลุดหนึ่งในสิบห้า เราเรายังทำงานด้วยไหวไหมคะ
ค่ะ
โอกาสมัน คือตอนนี้เราก็ไม่รู้นะ เพราะปาร์ตี้ ปาร์ตี้ลิสต์ที่แล้วมันร้อยห้าสิบนี่มันเหลือร้อยหนึ่ง
อืม
ค่ะ
มันก็ต้องเฉลี่ยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ยังไม่รู้ว่าเขานับยังไงเนาะ ล่าสุด
<laughs> ใช่
<laughs> ต้องรอ
ถ้าถ้า
รอกฎหมายลูกอยู่เนี่ย
ถ้าคะแนน
อืม
ใช่คือถ้าคะแนนหารร้อยตอนนี้แนวโน้มมันก็น่าจะเฉลี่ยอยู่ที่
ใช่
หนึ่งคะแนนปาร์ตี้ลิสต์ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสามแสนห้าถึงสามแสนเจ็ดหมื่นคะแนนนะคะถ้าอันนี้คือถ้าเราดูจากตัวเลขของผู้ประชาชนที่ลงคะแนนอ่ะ
ค่ะ จากตัวเลข ที่ประเมินกันอ่า
เป็นบัตร ค่ะใช่ค่ะ แต่ว่าอย่างที่ที่บอกอะค่ะพี่อ้อว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้าเราก็ไม่รู้ว่าเมื่อถึงวันนั้นสัดส่วนการคำนวณเป๊ะๆจะเป็นอย่างไรมันก็เป็นเพียงได้แค่การคาดคะเนโดยที่เอาผลจากการเลือกตั้งในอดีตเนี่ยไปคาดคะเนอนาคตเท่านั้นเองแต่ว่าจะเป็นอย่างไรมันก็ต้องไปว่ากันข้างในอนาคตอีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
ค่ะ
แต่การทำงานเนี่ย ในส่วนของของทางมาดามเดียเอง พอมาอยู่ประชาธิปัตย์เนี่ย กับทางลุงป้อมยัง ยังคุยกันได้ไหมยังเหมือนเดิมไหมคะอย่างกับพลังประชารัฐพรรคเดิมที่เราอยู่
ก็ยัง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 เหมือนเดิมค่ะจริงๆก็ยังเพิ่งได้มีโอกาสเข้าไปกราบทางพลเอกประวิตรมานะคะก็ก็เข้าไปเรียนท่านก็อย่างที่เดียได้เรียนกับทางพี่ๆสื่อมวลชนไปเมื่อวันที่สมัครว่าจริงๆแล้วถึงแม้ว่าตัวเดียเองวันนี้จะมาเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์แล้วอะค่ะแต่ว่าในแง่ของ
ค่ะ
ค่ะ
มิตรภาพนะคะส่วนตัวระหว่างเดียกับทางพลเอกประวิตรเองก็ก็ยังคงเหมือนเดิมคือยังไงเราเป็นเด็กอะค่ะก็ยังคงให้ความเคารพผู้ใหญ่แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือพลเอกประวิตรก็เป็นอดีต หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐที่เดียก็เคยสังกัดอยู่เดียว่าเรื่องการให้ความเคารพผู้ใหญ่เรื่องตรงนี้เนี่ยเดียว่าเดียเดียถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะคะอืม
อืม
ค่ะ
อืมเดี๋ยวก็ต้องรอดูนะคะก็ให้กำลังใจคนทำงานนะคะเดี๋ยวต้องรอดูว่ามันลุยแล้ว เป็นยังไงต่อไปนะคะเพราะว่านี่ก็ตอนนี้เขาก็นับถอยหลังกันแล้วนะ
มีมี ใช่
ค่ะ
มี มีคุณผู้ฟังแอบแซวคุณเดียด้วยนะคะ พี่อ้อบอกว่าแหมอยากเห็นคนรุ่นใหม่ไปอยู่ก้าวไกลจัง <laughs> อัน อันนี้
จริงอยู่
อันนี้คุณผู้ฟังแซว
นี่เขาเขาเขาได้บัตรสมาชิกตลอดชีพแล้ว
อ่า ไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ
คือจริงๆต้องบอกว่า
ได้ถ้าเขาไม่อยู่เขาลาออกได้อยู่
<laughs>
ใช่อยู่ตรงไหนก็สามารถทำประโยชน์ให้ได้เหมือนกันแล้วก็
อ่า ค่ะ
เดียก็คิดว่ามันก็เป็นประโยชน์กับประชาชนทั้งหมดนะคะที่ถ้าจะได้คนรุ่นใหม่นะคะที่เข้าไปทำงานแต่แน่นอนนะคะคือเราเรามีไฟเรามี passion ในการทำงานแต่ว่าโดยเฉพาะการเมืองของประเทศนะคะมันก็ยังมีบริบทนะคะที่ให้เราอ่ะยังต้องหาประสบการณ์แล้วก็เรียนรู้อีกเยอะมากๆเลยซึ่งสิ่งที่เดียหวังไว้ก็คือว่า ประสบการณ์การทำงานของผู้หลักผู้ใหญ่ในประชาธิปัตย์นะคะก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะมาช่วยกันทำให้เราอ่ะแข็งแรงมากยิ่งขึ้นในการที่จะคิดนโยบายต่างๆก็จะเป็นไปด้วยความรัดกุมรอบคอบมากยิ่งขึ้นแล้วก็พรรคประชาธิปัตย์เองก็เป็นที่ทราบกันดีในเรื่องของความชำนาญอย่างเรื่องของทางกฎหมายต่างๆใช่ไหมคะซึ่งในการขับขับเคลื่อนประเทศในระบบรัฐสภาเองคือความรู้ทางด้านกฎหมายก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะที่ที่เราก็จะต้องนำมาใช้ควบคู่กันไปในการที่จะขับเคลื่อนงานต่างๆค่ะ
อืม ค่ะ
อืม นี่มีมี
ค่ะนโยบายอะไรที่อยากผลักดันฮะถามนิดนึง
อืม
คือสิ่งที่อยากผลักดันนะคะเดี๋ยวว่าอันแรกเนี่ยวันนี้ทุกคนคงเห็นตรงกันก็คือเรื่องของปัญหาทางเศรษฐกิจแล้วก็ความท้าทายของโลกหลังจากนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ปัญหาระบบสาธารณสุขที่เกิดขึ้นจากกรณีโควิดนะคะหรือว่ากรณีของการเข้ามาของเทคโนโลยีแล้วก็ระบบ เอ ไอ ระบบวันนี้เราพูดกันไปถึงระบบคอมพิวเตอร์ที่มันเป็นควอนตัมเอ่ยคือการจะบอกว่าเทคโนโลยีหลังจากนี้ซึ่งเดิมก็มีบทบาทมากอยู่แล้วแต่ว่ามันจะยิ่งมีบทบาทกับชีวิตเรากับอุตสาหกรรมอะค่ะมากยิ่งขึ้นและในอนาคตแน่นอนสิ่งที่เราเห็นก็คือว่ามันจะเริ่มส่งผลกระทบถ้าเราไม่ได้เตรียมตั้งรับมือให้ดีคือมันก็จะส่งผลกระทบ กับความเป็นอยู่ของเราอะด้วยเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ อย่างปัญหาทุกวันนี้ก็คือเรื่องปัญหาของหนี้สินเอ่ยเดี๋ยวว่าตรงนี้ค่ะมันก็ยังเป็นโจทย์แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า
อืม
สิ่งที่ได้เห็นปัญหาหลักอีกอันนึงของประเทศไทยที่เพิ่มขึ้นมาก็คือปัญหาความขัดแย้งในเรื่องของ generation gap อะค่ะตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่
ค่ะ
อืม
เดียอยากจะเข้ามาช่วยกันขับเคลื่อนแล้วก็ทำงานนะคะ ค่ะ
อืม
ค่ะตรงนี้จะทำยังไงเพราะว่าเอาตรงๆนะคนก็จะมองว่าอย่างประชาธิปัตย์เนี่ยโอ้โห คือเป็นพรรคแบบ conservative อะเก่าอะแล้วแบบเดียมาดามเดียเป็นคนรุ่นใหม่เป็นคนแบบทันสมัยเออ
รุ่นใหม่ อ่า ใช่
จะดึง คุณลุงทั้งหลายให้มาแบบว่าไฮเทคได้ยังไงอะไรอย่างนี้ตายแล้วเดี๋ยว
<laughs>
คือ
ท่านชวนจะงอนหรือเปล่า
จริงๆอันนี้ส่วนตัวเดียเท่าที่เวลาตอนที่เราอยู่ในสภานะคะได้มีโอกาสคุยกับทางพี่ๆสสจากพรรคประชาธิปัตย์หลายท่านเดียว่าจริงๆอ่ะถ้าเราได้มีโอกาสคุยอะค่ะจะเห็นว่าหลายๆท่านอ่ะ คือท่านอ่ะมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลนะคือหมายถึงว่ามองเป็นอนาคตไปในข้างหน้าแล้วก็ผู้ใหญ่หลายๆท่านเองจริงๆอ่ะก็ค่อนข้างจะเปิดกว้างในการรับฟังความคิดเห็นนะคะซึ่งแต่ว่าโอเคล่ะไอ้เรื่องของ
<laughs> ค่ะ
gap generation การที่เราเติบโตมาในยุคนึงท่านอาจจะเติบโตมาในยุคนึงตรงเนี้ยมันก็มีผลแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เดียวว่ามันสำคัญยิ่งกว่าก็คืออันแรกอะคือเขาต้องผู้ใหญ่อะต้องกล้าที่จะเปิดใจแล้วก็เปิดกว้างในการรับฟังก่อนแล้วก็จากที่เดียได้มีโอกาสไปสัมผัสกับสสหลายๆท่านในประชาธิปัตย์อะค่ะเดียเห็นตรงจุดนี้นั่นถึงเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เดียรู้สึกว่าเออถ้าเราได้มีโอกาสเข้ามาร่วมทำงานเราก็มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะอืม
อืม
อืมก็เดี๋ยวต้องรอดูนะคะ
ใช่
แต่แต่ว่าแน่นอนคือในการทำงานมันก็คงจะต้องอ่าเดี๋ยวว่ามันก็ยังเป็นเรื่องที่จะต้องใช้ระยะเวลาในการพิสูจน์มันก็เลย
ค่ะ ขอบคุณ ใช้เวลา
มาใช่
ค่ะ
อ่า
ก็เลยกลับมาสู่ในจุดว่าเดี๋ยวก็อยากจะขอโอกาสจากคนกทมนะ
ค่ะ
ที่จะช่วยเปิดกว้างในการที่จะฟังแล้วก็ลองดูว่าในการที่ตัวเดียเองเข้าไปทำงานร่วมกับ ทางพรรคประชาธิปัตย์อดีตสมาชิกหรือว่าทางสมาชิกที่ยังคงทำงานอยู่แล้วก็มีประสบการณ์ทำงาน
ค่ะ
มามากอยู่แล้วแล้วเราจะสามารถผลักดันอะไรดีๆออกมาเพิ่มเติมให้ได้อีกบ้างอะค่ะ
อืม นี่หนูจะบอกว่า
อ่า
บทสัมภาษณ์มาดามเดียเนี่ยมีคนเข้ามาดูไลฟ์เยอะมากเลยพี่อ้อ แล้วก็บอกเชียร์บอกว่า
โอ้ เอฟ ซีเยอะเลยใช่ไหมคะ
ลงลงเขตไปเลย ลงเขตไปเลย เออ
นี่เออ
อ่ะ แต่ว่าหมด
แต่แต่ว่า
แต่มาดามเดียก็อธิบายแล้วว่าทำไมถึงไม่ลงเขตเพราะอยากผลักดันนโยบายต่างๆอ่ะให้
เวลาแล้วค่ะพี่อ้อ <laughs>
เพราะว่า
ให้พูดอีกทีก็ได้ว่าทำไมถึงไม่ลงเขต
เพราะว่าอย่างที่บอกอะคือที่เดียอยากทำคือเดียอยากทำงานนโยบายอะค่ะทีนี้ก็ต้องยอมรับว่าถ้าเรา
ค่ะ
ค่ะ
ไปลงเขตเราก็ต้องไปทำงานให้เต็มที่กับ
พื้นที่
ในพื้นที่
พื้นที่ที่มันเป็น
อืม
ค่ะ
เขตใช่ไหมคะมันก็จะทำให้เวลาที่เราจะได้มีโอกาสมาขับเคลื่อนเรื่องของงานนโยบายมันก็จะลดน้อยลงอันนั้นอ่ะก็ถึงเป็นความชัดเจนที่ตั้งแต่ตอนที่เดียก้าวเข้ามาในการทำงานการเมืองไม่ว่าจะตั้งแต่กับพรรคพลังประชารัฐอะค่ะเดียเลยชัดเจนตรงจุดยืนนี้มาโดยตลอดใช่ค่ะ
อืม อ่า อ่ะค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะพี่อ้อ ขอบคุณมาดามเดียมากเลยค่ะวันนี้ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ อ่า เดี๋ยวรอติดตามและให้กำลังใจนะคะ
ค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณวทันยาบุนนาคค่ะ
คุณวทันยาบุนนาค อ่า หรือมาดามเดียที่เรารู้จักกันนะคะ
แฟนคลับเยอะเลย
ตอนนี้เป็นสมาชิกประชาธิปัตย์
เดี๋ยวต้องเอามาคุยบ่อยๆแล้วถ้ามีอะไรอัปเดตนะคะพี่อ้อแต่ว่าช่วงนี้เราไปพักฟังค่ะ
อ่ะ ต้อง ต้องพักก่อนใช่ไหมก่อนฟังข่าวต้นชั่วโมงค่ะค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ